นี่นะครับ นี่คือเหตุการณ์จริง ใช้ตัวจริงไม่ใช่ใช้ส่วนแสดงแทนเจ้ลินนะครับ เจ้ลินเสธหมวก มาหน้าพิลานนะครับ มาอย่างหูบ่ มาตามหางัวครับงัวเสีย <laughs> นะครับ นี่พี่น้อง มาตามหางัวพี่น้องเอ้ย บรรยากาศอยู่หน้าพิลานนะครับ ทงไฮ่ทงนาสปปลาวนะครับวีระบุรี สปปลาวนะครับ พากันมาหางัวพี่น้องเลย เหตุการณ์จริง เจ้ลิน นะฮะ ไม่ใช้ตัวแสดงแทนนะครับ <laughs> อ่า นะครับเห็นงัวอยู่หม่องใดเขาก็ต้องเข้าไปหม่องนั้นแหละครับ นี่พี่น้องเอ้ยคันเวลา ช่วงหน้าไฮ่หน้านาพี่น้องจีงามส่ำใด มีกระตูบน้อยเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดพี่น้องเอ้ย ชีวิตอันอุดมสมบูรณ์นะพี่น้อง นะครับเป็นตะยูบ่ข้างล่างก็เป็นภูเป็นผา โอ้ย คักพี่น้องไง นะครับ ต้นไม้ต้นใหญ่ๆนะครับ เมืองผา อันนี้เขาเอิ้นภูช้างแห่นะครับภูช้างแห่ ของสะหวันนะเขตสปปลาวนะครับ ภูช้างแห่ก็คือสร้างหลายนะครับ สร้างเป็นแห่เป็น ช้างป่าช้างหยังนะครับ เป็นขบวนเป็น โอ้หลาย เป็นร้อยโตพันโตนเขาว่าภูช้างแห่นะครับ ประวัติศาสตร์นะครับ นี่พี่น้องก็บรรยากาศให้เห็นนะครับเนาะ มาตามหางัวเจ้ลินครับ เอางัวมาให้พี่น้องเลี้ยง แล้วทีเนี้ย มันเสียพี่น้องมันหายไปหลายมื้อแล้วละ ครับ เลย มื้อนี้เพิ่นว่างติเพิ่น เลยพามาครับพามาเบิ่ง พามาหามาแยง ครับจักมันอยู่หม่องใดก็บ่รู้ครับพี่น้อง นี่ฮะ วิถีชีวิต นะครับ เพราะว่างัวแถวนี้เขาปล่อยได้พี่น้อง ปล่อยให้มันมาหากินเอง เวลาแล้วเขาแล้วน้ำเนาะครับเนาะ ครับปล่อยหากินเองเลย มันอยู่เมื่อบ้านเองแต่ ชุดนี้ฮะ เพิ่งเอามาจากเซทุหมวกเมื่อประมาณเดือนหกแล้วก็บ่เคยปล่อยจากเทื่อพอปล่อยแล้วก็ มันบ่จือทางเมื่อบ้านพี่น้องนะฮะ ก็เลยต้อง เสียครับจักไปอยู่ทางไหนพี่น้อง ผู้ใดมีวิธีซอยแนะนำนะครับเวลางัวเสียงัวหยังนี่ นะครับมันก็เสียไปหลายมื้อแล้วล่ะห้าหกมื้อเจ็ดมื้อแล้วพี่น้อง นะฮะ ตามสภาพบรรยากาศนะครับ แนะนำหน่อยครับพี่น้องนะครับผู้ใด มีวิธีการนะครับ นี่เขาเรียกว่าวัวหายล้อมคอกบ่ <laughs> พี่น้องเอ้ย นี่ครับใกล้ๆที่เห็นอยู่ภูช้างแห่ นะครับ นี่นะครับพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ อุดมสมบูรณ์บ่พี่น้อง หม้องหาปูหาปลาเขาก็มีพี่น้อง โอเคเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะเพราะว่าเดี๋ยวจะได้ออกไปหาเบิ่งงัวแหละครับนะครับ โอเคครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ